ให้ปัญหาทุกข้อจบที่เรา ด้วยแคลดีทีพลัสเคทู อาหารเสริมบำรุงกระดูก ข้อ จาก ที แอล บาย ซึโยอิ
คนไทยเดือดจัดค่ะ อดีตเชลยศึกเขมรกลับแนวหน้าจับปืนสู้ไทยค่ะ สิบแปด คนหมดสิทธิ์กลับประเทศฮือรอบนี้สอยให้เกลี้ยงค่ะ คนไทยเดือดจัดค่ะ อดีตเชลยศึกเขมรซึมซอมเองค่ะ หวนกลับแนวหน้าจับปืนสู้ไทยค่ะ หลังไทยปล่อยตัวกลับประเทศ สิบแปด คนหมดสิทธิ์กลับประเทศค่ะ ฮือรอบนี้สอยให้เกลี้ยงค่ะ จากกรณีเมื่อวันที่ สิบห้า พฤศจิกายนที่ผ่านมาค่ะ เพจ Facebook สำนักข่าว Fresh News Daily ค่ะ ได้โพสต์ภาพของนายลิมซัมเองค่ะ ในเครื่องแบบทหารนั่งอยู่ในบังเกอร์พร้อมระบุข้อความบอกว่าคุณจำลิมซัมเองวีรบุรุษทหารของเราได้ไหม เขาถูกทหารไทยจับตัวและปล่อยตัวกลับมา แต่ตอนนี้เขากำลังฟื้นตัวและกลับสู่แนวหน้าอีกครั้งค่ะนี่คือจิตวิญญาณที่กล้าหาญที่สุดของวีรบุรุษทหารกัมพูชาผู้ไม่เคยยอมแพ้ไม่ว่าในสถานการณ์ใดๆค่ะล่าสุดค่ะ Facebook คุณวัฒนานานุ่วมค่ะได้โพสต์ข้อความถึงกรณีอดีตเชลยศึกเขมรค่ะถ่ายภาพตนเองนั่งอยู่ในบังเกอร์พร้อมอาวุธปืนในแนวหน้าแสดงความพร้อมรบกับไทยอีกครั้งผิดข้อตกลงการปล่อยตัวค่ะซึมซัมเองค่ะทหารเขมรนะคะเชลยศึกหนึ่งในสองคนที่ทหารไทยค่ะได้ส่งตัวกลับเขมรเมื่อเดือนสิงหาคมที่ผ่านมาเพราะมีอาการป่วยนะบาดเจ็บแต่ตอนนี้ได้กลับสู่แนวหน้าอีกครั้งแม้ว่าจะได้เคยเซ็นสัญญากับกองทัพไทยไว้แล้วว่าจะไม่กลับไปรบอีกนะแถมเขมรเนี่ยยังยกย่องเป็นฮีโร่ค่ะบอกว่ากัมพูชาเนี่ยทำผิดข้อตกลงนะขณะที่ สิบแปด เชลยศึกค่ะยังคงถูกควบคุมตัวและก็ดูแลตามหลักสิทธิมนุษยชนและกฎหมายระหว่างประเทศอย่างดีสื่อกัมพูชาค่ะเผยแพร่ภาพนะแล้วก็มีข่าวซึมซัมเองเนี่ยวีรบุรุษของทหารเขมรค่ะที่เคยถูกทหารไทยนะจับกุมและได้รับการปล่อยตัวกลับมาเมื่อวันที่หนึ่งสิงหาคมที่ผ่านมาขณะนี้เขาได้ฟื้นตัวอย่างสมบูรณ์แล้วและได้กลับสู่แนวหน้าพร้อมด้วยความกล้าหาญอย่างที่สุดค่ะนี่คือจิตใจอันกล้าหาญเด็ดเดี่ยวของวีรทหารกัมพูชาที่ไม่เคยย่อท้อในทุกสถานการณ์เพื่อปกป้องแผ่นดินและเพื่อความสงบสุขของประชาชนกว่า สิบเจ็ด ล้านคนขออำนวยพรให้วีรทหารผู้กล้าหาญนะแข็งแกร่งและก็เปี่ยมด้วยความกล้าหาญผู้นี้จงมีสุขภาพแข็งแรงมีโชคดีและประสบความสำเร็จในภารกิจพิทักษ์บูรณภาพแห่งดินแดนต่อไปค่ะ ทั้งนี้ค่ะคุณวัฒนายังได้ระบุว่ากองทัพภาคที่สองค่ะได้เตรียมแถลงโชว์เอกสารที่ลงนามปั๊มลายนิ้วมือนะชี้ว่ากัมพูชาเนี่ยทำผิดข้อตกลงขณะที่ สิบแปด เชลยศึกค่ะยังคงถูกควบคุมตัวและดูแลตามหลักสิทธิมนุษยชนและกฎหมายระหว่างประเทศอย่างดีหลังสภาความมั่นคงแห่งชาติมีมติให้ระงับการส่งตัวเชลยศึก สิบแปด นายออกไปก่อนนะเนื่องจากกัมพูชาไม่ปฏิบัติตามข้อตกลงสันติภาพค่ะและล่าสุดค่ะเพจกองทัพภาคที่สองค่ะได้โพสต์ข้อความระบุว่าตามที่ปรากฏภาพข่าวของสำนักข่าว Fresh News Daily ว่าคุณยังจำฮีโร่ทหารของเราชื่อซึมซอมเองได้หรือไม่นะเขาคือคนที่ถูกทหารไทยจับกุมและได้รับการปล่อยตัวและตอนนี้ได้ฟื้นตัวกลับมาอยู่แนวหน้าอีกครั้งค่ะความจริงก็คือ ร้อยตรีซึมซอมเองค่ะคือเชลยศึกที่ถูกฝ่ายไทยเราควบคุมตัวไว้ในช่วงการสู้รบห่วงวันที่ ยี่สิบสี่ถึงยี่สิบแปด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ในพื้นที่อำเภอกันทรลักษณ์จังหวัดศรีสะเกษค่ะก่อนที่ทางการไทยจะปล่อยตัวกลับไปก่อนสองรายเนื่องจากอาการป่วยหนักและมีอาการทางระบบประสาทหรือจิตเวชเราจึงได้ส่งตัวกลับไปเพื่อให้เข้ารับการรักษาต่อไปในประเทศกัมพูชาจึงมีเชลยศึกที่ถูกฝ่ายไทยควบคุมตัวเหลืออยู่ สิบแปด รายนะคะร้อยตรีซึมซอมเองค่ะเป็นบุคคลที่มีอาการพิษสุราเรื้อรังและเสียสติจากความเครียดในระหว่างการทำการรบนะโดยก่อนส่งตัวกลับร้อยตรีซึมซอมเองได้ทำเอกสารสัญญาว่าจะไม่เข้าทำการรบอีกตามที่เขาลงนามเอาไว้ค่ะซึ่งระหว่างการถูกควบคุมตัวเจ้าหน้าที่ของไทยค่ะได้จัดหารองเท้าให้ใส่อยู่หลายครั้งแต่ก็ไม่ยอมใส่จนฝ่ายกัมพูชามีการไปออกข่าวบิดเบือนว่าเรากลั่นแกล้งไม่ให้ใส่รองเท้าอีกด้วยค่ะการที่กัมพูชามีการนำบุคคลที่มีอาการทางจิตเวชเสียสติหรือสภาพจิตใจไม่ปกติมาเข้าทำการรบนะถือว่าเป็นการกระทำที่ไร้มนุษยธรรมอย่างยิ่งและการกระทำเยี่ยงนี้ยิ่งเป็นที่ย้ำชัดเลยว่าการปล่อยตัวเชลยศึกที่เหลืออีก สิบแปด รายไม่สามารถกระทำได้จนกว่าความเป็นปรปักษ์จะสิ้นสุดต่อกันค่ะ ซึ่งหลักการสากลที่เกี่ยวข้องก็คือหนึ่งค่ะอดีตเชลยศึกไม่ควรถูกบังคับกลับเข้าสู่การรบโดยทันทีหลังการปล่อยตัวตามอนุสัญญาเจนีวาค่ะสองบุคคลที่มีภาวะสุขภาพจิตหรือสงสัยว่ามีอาการ พี ที เอส ดี ถือว่าเป็นผู้เปราะบางค่ะสามการนำผู้ป่วยหรือผู้สงสัยว่าป่วยทางจิตเข้าสู่สนามรบโดยไม่ผ่านการรักษาและประเมินความพร้อมถือว่าเป็นการเสี่ยงต่อชีวิตและศักดิ์ศรีความเป็นมนุษย์สี่การใช้งานทหารหรือบุคคลในสภาพไม่พร้อมรบทางกายหรือทางจิตใจอาจเข้าข่ายการละเมิดหลักมนุษยธรรมและสิทธิมนุษยชนค่ะ ซึ่งตามมาตรฐานสากลด้านความมั่นคงด้านมนุษยธรรมนะการนำบุคคลที่มีภาวะผิดปกติทางจิตหรือสงสัยว่ามีอาการ พี ที เอส ดี กลับไปปฏิบัติการรบโดยไม่ได้รับการรักษาและประเมินความพร้อมอย่างเป็นทางการถือว่าเป็นแนวปฏิบัติที่ไม่เหมาะสมและอาจเข้าข่ายไม่เป็นมนุษยธรรมค่ะและเพื่อเป็นการสนับสนุนสถาบันทิศทางไทยค่ะเพื่อได้นำข่าวสารแล้วก็สาระความรู้เพื่อเป็นประโยชน์ต่อประชาชนแล้วก็ประเทศชาติสามารถสนับสนุนสถาบันทิศทางไทยของเราได้ตามหน้าจอที่ปรากฏได้เลยค่ะ
การเตรียมรับมือ
ปัญหาที่คาใจของคนไทยในขณะนี้ก็คือนะครับว่าถ้าไทยรบกับกัมพูชาครั้งใหม่นี้ครับจะเป็นชนวนให้เกิดสงครามโลกครั้งที่สามหรือไม่ครับย่อมขึ้นอยู่กับปัจจัยสามข้อด้วยกันนะครับสำหรับข้อที่หนึ่งนะครับถ้ารบกันนานเกินไปนับเดือนหรือว่ามากกว่าสามเดือนขึ้นไปนี่ครับทั้งสองฝ่ายต้องหาทางระดมอาวุธหรือปัจจัยอื่นมาต่อสู้กันซึ่งโอกาสที่จะบานปลายกลายเป็นชนวนสงครามโลกครั้งที่สามก็มีความเป็นไปได้นะครับส่วนข้อที่สองนะครับความรุนแรงในการรบถ้าทั้งสองฝ่ายต่างใช้อาวุธเข้าต่อสู้กันอย่างรุนแรงความสูญเสียจะมีมากขึ้นนะครับก็จะทำให้ส่งผลกระทบต่อเวทีโลกหรือทำให้นานาชาติเข้ามาเกี่ยวข้องหรือแม้กระทั่งประเทศข้างเคียงก็เข้ามาเกี่ยวข้องด้วยมากขึ้นและข้อที่สามนะครับคือมหาอำนาจจะเข้ามาเกี่ยวข้องมากน้อยแค่ไหนข้อนี้สำคัญเพราะว่ามหาอำนาจนั้นกำลังแข่งขันกันหามิตรความได้เปรียบทั้งในแง่ยุทธศาสตร์ยุทธวิธีและช่องทางความได้เปรียบอื่นดังนั้นทุกประเทศจะเร่งรีบหรือหาโอกาสเข้ามาเกี่ยวข้องหรือแทรกแซงทันทีถ้า มีสงครามเกิดขึ้นระหว่างไทยกับกัมพูชา เพราะสงครามคือภัยที่ทุกคนทุกวัยทั้งชุมชนสถานศึกษาห้องสมุดไม่ควรมองข้าม วันนี้สำคัญที่สุด
หนังสือเล่มนี้อาจเปลี่ยนอนาคตของใครบางคน ส่งต่อไปยังห้องสมุดโรงเรียน หรือชุมชนที่ยังขาดแคลน คุณได้อ่านเด็กๆ ได้โอกาสจุดชนวน สงครามนิวเคลียร์ World War Three โดยนาวาอากาศเอกสำริดทองอิน คำนิยมโดยคุณสนธิยาน ชื่นฤทัยในธรรม โปรโมชั่นพิเศษ หนังสือ สิบห้า เล่ม เพียง หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาท เฉลี่ยเล่มละ หนึ่งร้อยสามสิบสอง บาท เท่านั้น พิเศษ ส่งฟรีถึงโรงเรียนหรือห้องสมุด